สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีสวนทุเรียนทำเงินเข้ามา1แปลงครับ178ไร่ทุเรียนอยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัด chanthaburi ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองอายุ4ปีกว่า 3,560 ต้นที่ดินเป็นลูกเนินสวยเป็นเนินหลังเต่านะครับทำเลดีมากๆครับด้านหน้าติดทางหลวงชนบท240กว่าเมตรแหล่งน้ำดีนะครับมีเครื่องยนต์ดีเซลสูบน้ำมาจากคลองใหญ่นะฮะยังมีสระน้ำลึก2ลูกเนื้อที่ประมาณสัก20ไร่นะฮะ มีบ้านพักคนงานมีตัวอาคารนะครับมีในเรื่องของเครื่องมือการเกษตรอุปกรณ์การเกษตรนั้นให้หมดเลยนะครับรถไถ1คันรถเทรลเลอร์1คันแอร์บัส3ตัวรถตัดหญ้า2คันมอเตอร์15แรง2ตัววันนี้ทั้งหมดทั้งมวล178ไร่เนี่ยเราขายยกแปลงที่280ล้านครับโฉนดคุดแดงโฉนดนส4จถ้าทุกคนสนใจครับ0991463979 เล่นที่ดิน Channel